สวัสดี คุณกำลังดูวิดีโอนี้เพราะคุณต้องการประหยัดเงินในการช้อปปิ้งในร้านค้าออนไลน์ ฉันเดาผิดไหม ในวิดีโอนี้คุณจะได้รับส่วนลดจริง หากคุณสนใจการซื้อสินค้าในไฮเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ Temu ฉันขอแจ้งให้ทราบว่ารหัสโปรโมชั่นและลิงก์สำหรับการเปิดใช้งานอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอ แต่โปรดดูวิดีโอให้จบ มันจะเป็นประโยชน์กับคุณ คุณรู้จัก Temu แล้วหรือยัง นี่คือไฮเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ระดับนานาชาติ เป็นร้านค้าที่ในบางด้านดีกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่อื่นๆ Temu นำเสนอหมวดหมู่สินค้าต่างๆ ให้กับลูกค้าในประเทศไทย ได้แก่ อุปกรณ์มือถือและอุปกรณ์เสริม เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิง เด็ก และผู้ชาย เครื่องเขียนและอุปกรณ์การเรียน เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เครื่องประดับ เครื่องเพชรพลอยและนาฬิกา กระเป๋า กระเป๋าสตางค์และรองเท้า ของเล่นและสินค้าสำหรับงานอดิเรก อุปกรณ์กีฬา เครื่องมือ สินค้าทุกประเภทสำหรับบ้านและสัตว์เลี้ยง แกดเจ็ต และอื่นๆ อีกมากมาย ทำไมฉันถึงบอกว่า Temu ดีกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆ รวมถึงดีกว่าร้านค้าออฟไลน์และออนไลน์ท้องถิ่นของเราด้วย อย่างแรก เพราะมันสร้างการแข่งขันที่แท้จริง และนั่นหมายความว่าราคาจะถูกลง อย่างที่สอง Temu มีบริการจัดส่งฟรี ซึ่งผู้ขายต่างประเทศหลายรายไม่มี อย่างที่สาม Temu แจกคูปองส่วนลดมากมายสำหรับการซื้อสินค้าของคุณ คูปองเหล่านี้จะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติและใช้งานได้จริง ซึ่งช่วยลดราคาสินค้าได้อย่างมาก ดูนะ ฉันจะแสดงส่วนลดจริงให้คุณดู หากต้องการใช้คูปองทั้งหมดที่ Temu มอบให้กับผู้ซื้อในประเทศไทย คุณจำเป็นต้องติดตั้งแอป จำไว้ว่าฉันได้ทิ้งรหัสโปรโมชั่นที่ให้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ในคำอธิบายของวิดีโอ และที่นั่นมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของพวกเขาหรือแอป หากคุณกำลังดูวิดีโอนี้บนสมาร์ทโฟน คูปองนี้ใช้ได้เป็นเวลา หนึ่ง วัน นับจากเวลาที่คุณติดตั้งแอป Temu บนสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต Android iPhone หรือ iPad ของคุณ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจะใส่รหัสโปรโมชั่นนี้ที่ไหน อย่าลืม เพราะมันจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้จริง แต่ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อคุณไปที่ Temu ผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอ แค่นี้แหละ ลาก่อน ประหยัดเงินในการช้อปปิ้งออนไลน์ของคุณนะ